ปวารณาก็คือ การเปิดโอกาส ให้พระทุกองค์ ถ้าเห็น หรือ รู้สึกว่าหลวงพ่อมีข้อบกพร่องอะไรเนี่ย ให้บอกกล่าวตักเตือนได้ เป็นระบบที่ดีนะเนี่ย เมื่อก่อนของพรรคคอมมิวนิสต์ก็มี เป็นการวิพากษ์กัน ถัดจากหลวงพ่อนะพระรองลงไปทุกองค์ต้องปรารณา แล้วคราวนี้ ใครมีข้อข้องใจกับใครยังไงก็ถามกัน แต่ในทางปฏิบัติจริงนะคนไทยจะไม่คุ้นนะ อย่างเด็ก วิจารณ์ผู้ใหญ่อะไรเงี้ยไม่ค่อยคุ้น หลวงพ่อก็ให้ พระลูกศิษย์เนี่ยวิจารณ์หลวงพ่อทุกปีนะ แต่ไม่ยอมวิจารณ์เนาะ แต่หลวงพ่อวิจารณ์นะตรงไหน ช่วง3 เดือนนี้บกพร่องอะไรนะก็บอก มีเรื่องบอกไม่มาก เพราะระหว่างในพรรษาถ้าหลวงพ่อเห็นข้อบกพร่องหลวงพ่อบอกก่อนละไม่รอละ มันเป็นระบบ นี่ระบบของอุปัชฌาย์อาจารย์ ไม่ต้องรอภาวนานะคนเป็นอาจารย์เนี่ยเจอลูกศิษย์ ทำไม่ดีพูดไม่ดี ก็ตักเตือนได้ทันทีเลย